การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ นับเป็นความโชคดีที่สุดในโลก เพราะจะทำให้เรามีโอกาส ได้สั่งสมความดี สร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ในความเป็นมนุษย์นั้น ก็ยังมีความแตกต่างกัน ทั้งรูปร่างหน้าตา ผิวพรรณเชื้อชาติ รวมไปถึงความคิดจิตใจ แม้จะเกิดมาวันเดียวกัน เป็นฝาแฝด เป็น ครอบครัวเดียวกัน ก็มีศีลมีทิฏฐิไม่เสมอกัน ที่เป็นเช่นนี้เพราะบุญที่สั่งสมเอาไว้นั้นไม่เท่ากัน ความสุขและความสำเร็จก็ต่างกัน รูปสมบัติ คุณสมบัติก็ต่างกัน ฉะนั้น การสั่งสมบุญจึงเป็นสิ่งที่ เราทั้งหลาย ต้องกระทำกันให้มากๆ ทำทุกๆวัน ทุกเวลา และทุกครั้งที่มีโอกาส เพื่อเราจะได้สมปรารถนา ในสิ่งที่เราหวัง มีวาระพระบาลี ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในปุญญสูตรว่า กุลบุตรผู้ใคร่ประโยชน์ พึงศึกษาบุญอันสูงสุดต่อไป ซึ่งมีสุข เป็นกำไร คือ พึงเจริญทานหนึ่ง มีความประพฤติสงบหนึ่ง เมตตาจิตหนึ่ง บัณฑิตครั้นเจริญธรรม สามประการอันเป็นเหตุเกิดแห่งความสุขเหล่านี้แล้ว ย่อมเข้าถึงโลกสวรรค์ อันไม่มีความเบียดเบียนอยู่เป็นสุข บันไดที่จะมาช่วยเราให้ทอด ก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ ขึ้นสู่ความเป็นทวยเทพ ในสุคติโลกสวรรค์นั้น คือบุญอย่างเดียว บุญคำเดียวสั้นๆ แต่มีความหมายที่ลึกซึ้ง มีคุณค่าต่อจิตใจ และมีอานุภาพมากมายมหาศาล ที่จะส่งผล ให้เราได้ถึงพร้อมด้วยสมบัติต่างๆ ตามความปรารถนา พระพุทธองค์จึงทรงสอน ให้เราหันมาศึกษาเรื่องบุญกุศล ส่วนเรื่องอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงาน การศึกษาเล่าเรียน เป็นเรื่องรองของชีวิต แต่เรื่องหลักของชีวิตต้องเรื่องบุญ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องศึกษาให้เข้าใจ และนำไปประพฤติปฏิบัติ จะได้เป็นผู้ที่มีบุญ ที่สามารถสมปรารถนาในทุกสิ่งได้ เมื่อเรามีบุญมาก ความสุขและความสำเร็จก็มีมาก ชีวิตหลังความตาย ก็ไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป เพราะเรารู้ว่า บุญที่เราได้สั่งสมเอาไว้ดีแล้วนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีล หรือเจริญภาวนาก็ดี จะพาเราไปสู่สุคติภูมิ เปรียบเสมือนเรากำลังต่อเติมบันไดแก้วทีละขั้น เพื่อทอดข้ามไปสู่โลกสวรรค์นั่นเอง สำหรับเรื่องของพระเจ้าเนมิราช ผู้มีบุญญาธิการมากนี้นะจ๊ะ หลวงพ่อก็ยังมีอีกหลายตอน ที่จะค่อยๆทยอยนำมาเล่าสู่ลูกๆได้รับฟังกัน เพื่อเป็นกำลังใจ เราจะได้เป็นยอดนักสร้างบารมี ผู้มีบุญท่วมท้น ถึงเมืองฟ้าแดนสวรรค์ แล้วก็จะได้เป็นต้นบุญ ต้นแบบของชาวโลก เป็นนักสร้างบารมีที่โลกลืมไม่ลง และก็คงไม่ลืมการไปทัวร์ แดนสวรรค์ของพระเจ้าเนมิราช ในวันนี้ ก็ถึงตอนที่มาตลี เทพสารถี กำลังอธิบายถึงบุพกรรม ของเทพบุตรเทพธิดา ในสมัยเป็นมนุษย์ ได้ทำบุญอะไรเอาไว้ จึงได้มาเสวยทิพยสมบัติ ซึ่งแตกต่างจากความทุกข์ในอบายอย่างเทียบกันไม่ได้ พระเจ้าเนมิราช ทอดพระเนตรเห็นวิมานแก้วผลึก ประดับด้วยยอดมากมาย ประดับด้วยไม้ดอก ไม้หลากชนิด ซึ่งปกคลุมไปด้วยนานาบุพชาติ แวดล้อมไปด้วยแม่น้ำ มีน้ำใสสะอาด ฝูงวิหกต่างๆก็ส่งเสียงร้องไพเราะ มีหมู่อัปสรแวดล้อม เป็นสถานที่อยู่ของเทพบุตรผู้มีบุญองค์หนึ่ง พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นวิมานนั้นแล้ว ก็เกิดความปีติ เพลิดเพลิน ทรงไต่ถามมาตลีว่า วิมานอันปุญญานุภาพตกแต่งดีแล้วนี้น่ะ เกลื่อนไปด้วยหมู่อัปสรผู้ประเสริฐ รุ่งเรืองไปด้วยเรือนยอดบริบูรณ์ สมบูรณ์ด้วยข้าวและน้ำ งดงามด้วยการฟ้อนรำขับร้อง ส่องแสงสว่างจากฝาแก้วผลึก มีแม่น้ำอันประกอบด้วยไม้ดอกต่างๆล้อมรอบ เราเห็นแล้วน่ะมีความบันเทิงใจเหลือเกิน เทพบุตรนี้น่ะได้ทำกรรมดีอะไรไว้ จึงได้บันเทิงอยู่ในวิมานนี้ มาตลีเทพสารถีทูลว่า เทพบุตรนี้น่ะ เป็นคฤหบดีในกรุงมิถิลานคร เป็นทานบดี ได้สร้างอารามถวายสงฆ์ สร้างบ่อน้ำสำหรับใช้ดื่ม สระน้ำสำหรับสรงน้ำ และสร้างสะพานแด่สาธารณกุศล อุบาสกท่านนี้ได้ปฏิบัติบำรุงพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้สงบเย็น ด้วยความเคารพ เลื่อมใส ไม่คลอนแคลน นอกจากนี้เนี่ย ยังได้ถวายจีวรบิณฑบาต คิลานปัจจัย และเสนาสนะ แด่พระอริยสงฆ์ด้วยใจเลื่อมใส ละโลกแล้วจึงบันเทิงอยู่ใน วิมานหลังนี้ ต่อมาพระเจ้าเนมิราช ทอดพระเนตรเห็นวิมานทองสุกใส ซึ่งมีรัศมี เหมือนดวงอาทิตย์อ่อนๆในยามเช้าตรู่ มาตลีเทพสารถี ก็ทูลให้ฟังว่า เทวบุตรนี้เนี่ย เป็นคฤหบดีอยู่ในกรุงสาวัตถี เป็นทานบดี ถวายข้าวปลาอาหาร แด่ภิกษุสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลกอยู่เป็นประจำ ได้บริจาคเงิน ก่อสร้างอารามที่พักสงฆ์ ได้ถวายจีวรบิณฑบาต คิลานปัจจัย และเสนาสนะแด่ภิกษุสงฆ์ ผู้เดินทางมาที่อาราม ซึ่งตัวเองได้สร้างเอาไว้ ส่วนวันพระทั้งข้างขึ้นข้างแรม ก็สมาทานศีลแปดมาให้ด่างพร้อย เมื่อละจากโลกมนุษย์ จึงบันเทิงอยู่ในสวรรค์ ในขณะที่มาตลีเทวบุตร กำลังเป็นมัคคุเทศก์ นำทางพระเจ้าเนมิราช ท่องเที่ยวแดนสวรรค์อยู่นั้น ท้าวสักกะเทวราชทรงดำริว่า มาตรีนมาช้าจังเลย เพราะเหล่าทวยเทพต่างก็ตั้งตา รอคอยอยู่ จึงส่งเทวบุตรผู้ว่องไวองค์อื่น ให้รีบไปตามมาโดยด่วน มาตรีเทพสารถี ได้สดับคำของเทวบุตรนั้น ก็ใช้เทวานุภาพของตน บันดาลให้พระเจ้าเนมิราช สามารถ ทอดพระเนตรเห็นในเวลาเดียวกันหลายๆวิมาน เช่นวิมานทองลอยอยู่ในนภาอากาศ ไพโรจน์โชติช่วง เหมือนสายฟ้าในระหว่างก้อนเมฆ เป็นวิมานของเทพบุตรผู้มีฤทธิ์มาก มีหมู่อัปสรห้อมล้อม ผลัดเปลี่ยนเวียนอยู่ในวิมานต่างๆเหล่านั้น พระเจ้าเนมิราช ก็อดไม่ได้ที่จะถามถึงบุพกรรมในอดีต ว่าได้เคยสั่งสมบุญชนิดไหนเอาไว้ เมื่อกลับลงไปโลกมนุษย์ จะได้นำไปบอกกล่าวแก่ชาวเมือง ให้ได้สั่งสมบุญกันให้เต็มที่ มาตลีเทพสารถีทูลว่า เทพบุตรเหล่านี้เนี่ย เคยเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บวชในพระธรรมวินัย มีศรัทธาตั้งมั่น ในพระสัทธรรม ที่พระพุทธเจ้าทำให้รู้แจ้งแล้ว ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา ท่านเหล่านี้น่ะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ บำเพ็ญสมณธรรมด้วยความเพียร ได้บรรลุโสดาปัตติผล แต่ไม่สามารถทำจิตให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส เป็นพระอรหันต์ได้ จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว จึงมาเกิดในวิมานทองเหล่านี้ ข้าแต่พระราชา ขอเชิญพระองค์ทอดพระเนตรสถานที่สถิตของเทพบุตรเหล่านั้นเถิด เมื่อเยี่ยมชมวิมานของเทพบุตรเทพธิดาพอสมควรแล้ว มาตลีก็ทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า สถานที่อยู่ของสัตว์ผู้มีกรรมลามก พระองค์ก็ทรงทราบแล้ว สถานที่สถิตของผู้ทำกุศลกรรมเอาไว้ พระองค์ก็ทรงทราบแล้ว ขอเชิญพระองค์เสด็จขึ้นไปในสำนัก ของท้าวสักกะเทวราชในบัดนี้เถิด ครั้นทูลอย่างนี้แล้ว มาตลีเทพสารถี ก็ขับรถต่อไป แสดง สัตตปริพันธบรรพต ซึ่งตั้งล้อมสิเนรุราชบรรพตเอาไว้ พระเจ้าเนมิราชทรงเห็นภูเขาชนิดต่างๆในระหว่าง นาทีสีทันดร จึงตรัสถามถึงชื่อของภูเขาต่างๆเหล่านั้น มาตลีเทวบุตรทูลตอบว่า ภูเขาใหญ่ทั้งเจ็ดคือ ภูเขาสุทัศนะ ภูเขากรวิก ภูเขาอิสินธร ภูเขายุคันธร ภูเขาเนมินทร ภูเขาวินตกะ และภูเขาอัศกัน ภูเขาเหล่านี้สูงขึ้นไปโดยลำดับ ระหว่างกลางของภูเขาแต่ละลูกก็จะเป็นมหาสมุทรสีทันดร ภูเขาเหล่านี้เนี่ยเป็นที่อยู่ของท้าวจาตุมหาราช ขอเชิญพระองค์ทอดพระเนตรเถิด พระราชาทรงสังเกตดูตามที่ มาตลีกราบทูลให้ฟัง ทรงเห็นว่าภูเขาเหล่านี้สูงขึ้นไปตามลำดับทุกประการ มีเหล่านาคยักษ์ครุฑคนธรรพ์ ประจำอยู่ตามทิศต่างๆมากมาย สำหรับการทัวร์สวรรค์ของพระเจ้าเนมิราชในวันนี้ หลวงพ่อขอยุติลงเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เอาไว้วันพรุ่งนี้เนี่ย ซึ่งจะเป็นตอนสุดท้ายของเรื่อง ค่อยมารับฟังกันต่อ เรื่องนรกสวรรค์ที่มีบันทึกไว้ ในพระไตรปิฎกนี้เนี่ย ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องปรัมปรา ที่แต่งกันขึ้นมาให้อ่านสนุกสนุกเท่านั้นนะจ๊ะ แต่เป็นเรื่องจริง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระอรหันต์ ผู้มีรู้มีญาณทั้งหลาย ท่านปฏิบัติธรรมแล้วได้เข้าถึง ท่านเหล่านั้นสามารถไปเทวโลกได้ด้วยกายเนื้อ พบเห็นอย่างไรก็นำมาบอกเล่าให้เราได้ฟังกัน จะได้มีกำลังใจในการทำความดี และเกิดสัมมาทิฏฐิ เชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้า เชื่อเรื่องผลของบุญและบาปมีจริง นรกสวรรค์มีอยู่นะจ๊ะ ถ้าอยากรู้อยากเห็นกันจริงๆ ไม่ต้องรอให้เห็นหลังจากที่ตายไปแล้ว หากมันฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายได้ ก็สามารถไปรู้ไปเห็นได้ หลวงปู่สดวัดปากน้ำของเราท่านพูดเอาไว้ชัดเจนทีเดียวว่า เข้าถึงธรรมกายเมื่อไหร่ ไปนรกก็ได้ ไปสวรรค์ก็ได้ ไปสำรวจดู จับมือถือแขนกันได้ ไต่ถามชื่อและบุพกรรมกันได้ ครูของเราท่านยืนยันชัดเจนอย่างนี้แล้ว ก็ให้ลูกๆมันปฏิบัติให้เข้าถึง พระธรรมกายกันให้ได้ทุกคนนะจ๊ะ แล้วเราก็จะได้เข้าใจได้แจ่มแจ้ง ในเรื่องของภพภูมิต่างๆนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ